เอาละค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง demonkyuu เช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Obby นั่นเอง ซึ่งเริ่มห่างหายกันเป็นจำนวนมาก ห่างหายกันไปนานกับการทำคลิปนะคะ น่าจะไม่อาทิตย์หนึ่ง วันนี้เราก็จะมาเล่น map Obby กัน คือเราไม่เก่ง Obby อะเนาะก็จะพยายามสุดความสามารถ เราล็อกตรงนี้ไว้ก่อนเลย เราสุดความสามารถ โอ้ โอ้เย่ เราจะไม่ยอมให้เราตายแน่นอนอะจึ๊บปึ๊บปึ๊บจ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 ึ๊บอะจึ๊บจึ๊บจึ๊บเงียบเงียบเงียบมาโอ้ยเจ็บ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 มาก เราต้องมีความอดทนสูง ถ้าเราตายตกจากที่สูงมาโอ้ยใช้สปริงสีฟ้านี้ดีกว่า ชึบ โอเคเรียบร้อย save ก็คือช่วงนี้อาจจะทำคลิปพวกเกี่ยวกับเล่นแบบ obby เยอะหน่อยนะทุกคน โอเค ไม่น่ายาก เหมือนซูกัสรสองุ่นเลยว่ะชิบโอ้ยโอ้ยโอ้ยงับ easy easy อะครับ แบบง่ายเกินง่ายมากแล้วดูโอ๊ยเจ็บโอ๊ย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 ตกแตกไม่ไม่พูดถูกเหรอแต่กูกระโดดขึ้นไม่ได้ซะด้วยตรงนี้เราจะกระโดดไปฝั่งนั้นแบบ easy easy นะโอเคเรียบร้อยคือต้องการใช้แบบทักษะนิดนึงในการกระโดดไปอ่ะตกอะไรเนี่ยโอเค เรียบร้อยวันนี้เราก็จะมาเอาละเอาเป็นแกะดีกว่าโอเคเรามีแกะน้อยไว้กินข้าวกันดูดิหน้าตาก็น่ารักนี่เราก็จะจริงจังแล้วนะคะ เราจะไม่ตกอีกแล้ว เราต้องมีเทคนิคดูกันว่าตรงไหนมันสามารถแบบปีนขึ้นไปแบบได้เลยเพราะขี้เกียจแล้วเนี่ยเอาตรงๆคือที่บอกไปคือเราเป็นคนหัวร้อนได้ไงเนาะถ้าไม่ไหวจริงก็จะออกไปก็ทอดแมปเนาะโคตรบ้าเลยแบบนี้ก็สามารถไปได้สองทางเนาะอันนี้เรา save ตั้งนานแล้วเราก็ไม่สามารถ save ได้อีกเพราะว่าเราตุยไปแล้วนะคะ เราไม่ได้ตกแบบ เลือดหายเนาะมันตกลงมา เราก็ไม่สามารถกลับไปที่ save จุดเดิมที่เราอยู่ได้ อาชิปะเฮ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  เฮ เอาแล้วลากูโตกะ ยิดแม่ ยิดแม่กูโตก โอเค ครั้งหน้ากะว่าจะมาเล่น map obby ใน Roblox ที่มันเป็น map ที่มันเป็น obby หมา นั่นแหละ มันเป็นหมาคงน่ารักดี กระโดด จริงๆมันก็สามารถขึ้นไปบนนั้นได้นะถ้ามันสูงพอ เขาว่าไม่ได้นะ เขาว่าไม่ได้เขาว่าไม่ได้เขาว่าไม่ได้ ไม่มีอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้ What? Okay. Oh baby. จุบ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  จุบ เงียบ กะระยะให้ดี แม่สาวน้อย ฉันไม่ตกอีกเด็ดขาด เงียบ โอเค เริ่มมีเทคนิคเริ่มดีขึ้นเพราะว่ามีน้องแกะมา นี่ก็ได้นะ โอเค easy easy อะครับน้องๆไม่ได้ยากอะไรมาก ชิบ เราต้องผ่านไปให้ได้ทุกคน ทุกคนเชื่อเรา ชุบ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 วิชานารุโตะ แวบ เอาจริงๆไอ้ฟ้าฟ้านี่ดูสำคัญมากเลยนะ โอ๊ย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  โอ๊ยสูโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ใจหายหมด ชิบ โอ๊ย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  โอ๊ยตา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 ย เสียว ขนคิงลุก ชิบ ไปตาม step เนาะเมื่อไหร่จะจบเนี่ยฮะ มันมีเยอะขนาดไหน ถามจริง เราได้จุด save ทุกคนจุด save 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 ด่าดิกู ตายเลย เสียใจจุง เงียบ เป๊ะเป๊ะ เป๊ะ เราจะไปฆ่าตัวตายตรงแสงนั้น โอเค อยู่ตรงนี้นาน โอเค เราให้เลือดหมด ให้เลือดมันหมดไปเลย แล้วกูก็จะ ตาย ไม่นะ นี่ฉัน เรียบร้อยไปแล้วเหรอ นั้นใช้นี้ดีกว่า จะได้ตายไปเลย แล้วฉันก็กลับไปจุดเซฟของอีฉันแบบนี้ โอ้ baby ฉันสุดยอดสุดจริง ทำไมเธอไม่ไป โอ้ ไม่ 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 สงสัยต้องขึ้นไปเครื่องไหนอีกรอบแล้วล่ะ โอเค เอา เอา ทำไม เอาอีอย่างนี้ ชิบ โอเค แล้วก็เดินต่อไปเลย เอาตก ว้าว ก็วันนี้ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็สวัสดีขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่อง demonkyuu ด้วยนะคะ ก็ ขอกราบลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
You're gone and I gotta stay high all the time to keep you off my mind.